สวัสดีครับ ผมชื่อโจนาธาน ภรรยาผมนั้นได้หายตัวไปเมื่อ1 ปีก่อน และในช่วงเวลาที่เธอหายไปนั้น ผมก็ออกตามหาเธอมาตลอดเลยนะครับ ตามหาไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้ว ร่องรอยของเธอก็ สูญหายไปนะครับ แต่แล้วจู่ๆมาวันหนึ่ง ก็มีข้อความมาหาผมนะครับ ภรรยาผมนั้นชื่อซาร่า เธอพิมพ์มาด้วยข้อความที่ดูเรียบง่าย เธอบอกมาแค่สั้นๆว่า ให้ผม ไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ผมก็ยังไม่แน่ใจหรอกนะครับว่า จะได้เจอเธอหรือไม่ หรือเธอต้องการที่จะให้ผมไปเพื่อทำอะไรกันแน่ แต่เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมนี้พร้อมๆกันเลยครับ HEARTLESS นะครับผม โอเค เราไปเล่นเป็นโจนาธานนะครับ ชายหนุ่มที่ภรรยาหายตัวไป เมื่อ1 ปีก่อนนะ แล้วจู่ๆก็มีข้อความ ส่งมาให้กับเขานะครับ แล้วก็บอกให้เรามาที่ ร้านอาหารนี้นี่เอง และนี่นะครับเป็นข้อความที่ ซาร่าภรรยาผมนั้น เธอได้ส่งมาบอกกับผม ถึงที่รักนานมากเลยนะ ฉันรู้สึกได้ ถึงความหนักหน่วงของเวลาและระยะห่างระหว่างเรา แต่คืนนี้ ฉันเนี่ยจะต้องเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง มาร้านอาหารของเราสิ ร้านอาหารที่เราพบรักกันครั้งแรก มีบางเรื่องที่ฉันยังไม่เคยได้พูดกับคุณ ความจริงบางอย่างที่ฉันไม่สามารถบอกกับคุณได้ แต่ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว โปรดมาหาฉันที่ร้านอาหารนะ ฉันจะรอคุณ แล้วก็ทิ้งท้ายว่า เป็นของคุณตลอดไปนะครับ โอเค จู่ๆแล้วก็หายไปแล้วอยู่ดีๆก็กลับมาบอกกับเราว่ามีเรื่องบางอย่างที่จะบอกนะครับ ใช่ไหมแปลว่าอะไรวะผมขึ้นไปให้นะคุณผู้ชมไม่ใช่แม่งไวเกิน ก็เหมือนจะมาด้วยรถคันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าซาร่าน่าจะรออยู่ในร้านหรือเปล่า แต่มองไปก็ ไม่เห็นใครนะ หรือว่านี่จะเป็นรถซาร่า เป็นไปได้ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าร้านไปนะผมว่าเราควรจะไป ทางนี้ก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าเกมมันมีกี่ฉากจบนะครับ แต่ว่าการสำรวจก่อนก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี เผื่อมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเราจะได้ มีทางหนีทีไล่นะ ตันแล้วครับ ไม่ให้เราไปแล้ว โอเค แล้วเราก็จะต้อง เข้าไปในตัวร้าน แล้วมีโน้ตแปะอยู่ด้วยนะ เหมือนจะเป็น puzzle นะคุณผู้ชมครับ เขียนไว้ว่า ภายใต้สัญลักษณ์ของเรานั้นในอดีตเนี่ย ถูกล็อกเอาไว้นะครับ วันใดก็ตามที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเนี่ย มันจะปลดปล่อยมันออกมา ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็เรื่องของการเรียง pattern เนี่ย ก็เป็นสีเขียวมาก่อน ตามด้วยสีม่วง และสีน้ำเงินก็ยังคงอยู่ แล้วเธอก็ทิ้งท้ายไว้ว่าคุณจะรู้แน่นอนว่าจะต้องทำอย่างไรครับ แล้วก็เป็นของคุณตลอดไป คืออะไรวะสีเขียวสีม่วงคืออะไรวะเนี่ย ทำไมวะต้องแก้ puzzle เหรอ เอ้าประตูหน้าล็อกซะแล้วครับ ถ้างั้นเราก็จะต้องไปด้านหลังหรือเปล่า โอเครอบนี้มาได้แหละ มาก็เจอเลยว่ะคุณผู้ชม สีม่วงมาก่อน อันนี้น่าจะม่วง น่าจะเป็นรหัสอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะบอกถึงการเรียงลำดับของรหัส 11 โอเค Valentine Day สีม่วง แล้วก็สีอะไรวะ ม่วงเขียวน้ำเงินแล้วอย่างนะครับเดี๋ยวเรา ตอนนี้ต้องหากุญแจเข้าร้านไปก่อน ตัวร้านไม่มีไฟฉายไปด้วยวะ สีเขียว 19มันมีแค่2สีเหรอ ผมจำได้ว่าผมอ่านว่า3สีนะ สีเขียว 19 สีม่วง 11 นะครับ อันนี้ไหม อ๋อ โอเค โอเค นี่คือตู้เซฟนะ มีทั้งหมด 6 หลักนะครับ แต่ว่าเราได้มาแค่4หลัก แสดงว่าผมขาดไปอีก2หลักนะครับ โอ้โห นี่ไง กับตาบอด เขียวม่วงน้ำเงินนะ เอ้า เครียดเลยตกใจนึกว่าทำไมเลขมันหายไปวะ เขียวม่วงน้ำเงิน ลืมเขียวครับ ขอไปดูใหม่นะคุณผู้ชม เขียวม่วงน้ำเงิน 19 ม่วง ม่วงเท่าไหร่วะ 11 ป่ะ 19 11 แล้วก็ 79 โอเค 19 11 79 19 เฮ้ย อ๋อ มันน่าจะใส่เลขตัวเดียว 19 11 แล้วก็ 79 น่าจะถูกนะครับ อ้าว อ๋อ ทำไมเป็นศูนย์ด้วยวะ เรียบร้อย คืออะไรวะ น่าจะเป็นกุญแจเข้าประตู นี่ไง เดี๋ยวได้ประตู เอ้ย กุญแจประตูหน้ามาแล้วนะครับ ซาร่าเธอกำลังให้เราเล่นอะไรวะเนี่ย มาก็แบบกว่าจะเข้าร้านได้นี่คือต้องเจอ puzzle ก่อน โอเค เข้าไปครับ เอาเปิดดิ อ๋อ เอ้อ ทำไมไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยอ่ะ ต้องไปเช็คที่บาร์ซะหน่อยแล้ว สวัสดีครับ ซาร่า เธออยู่หรือเปล่าครับ แต่ประเด็นคือก็ไม่น่ามีลูกค้าอยู่แล้วนะ เพราะว่าประตูหน้าร้านมันล็อกอยู่นะครับ อันนี้มันจะเป็นตู้เพลงปะ ไม่มีใครอยู่เลยอะ ในห้องน้ำนะเนี่ย เอ้า ห้องน้ำล็อกได้ยังไงครับแล้วลูกค้าจะเข้าห้องน้ำยังไง แล้วมีโน้ตตรงนี้ด้วย อันนี้พูดเหมือนบูธนี่ไม่มั่นใจว่ามันคือตู้เพลงหรืออะไรสักอย่างนะครับ พูดไปประมาณว่า ตู้บูธเนี่ยมันจะสะท้อนเสียงนะครับภาษาของตัวเอง แต่มีเพียงบูธเดียวเท่านั้นนะครับที่ เป็นบูธที่เราทั้งคู่เนี่ยชอบ เหมือนเราจะต้องกด เมโลดี้ให้ถูกไหม แล้ว puzzle จะแก้ได้ ใช่ไหมวะ ดูเหมือนจะใช่นะครับ ถ้าเห็นก็คืออันนี้แหละแล้วเราจะต้องกดยังไง อ๋อโอเค ตอนนี้ตู้เพลงยังไม่มีพลังงานนะครับจะต้องเปิดพลังงานให้มันก่อน ซึ่งน่าจะอยู่หลังร้านน่าจะเข้าประตูนี้ไป เอ้า แม่งเอ้ย ร้านนี้นี่คือแบบมึงล็อกทุกประตูเลยปะเนี่ย ผมพยายามดูบนโต๊ะอยู่นะครับเผื่อมันวางอะไรไว้ ไม่มีวะแล้วกุญแจอยู่ไหนวะใต้โต๊ะปะ หรือว่าตรงนี้มากกว่า เจ้าของร้านเขาเอากุญแจไปไว้ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่ปะอ๋อนี่ไงเจอละ โอเคสวิตช์มันไม่ได้อยู่ข้างใน อยู่ข้างนอก แล้วกูต้องเล่นเพลงอะไรวะเนี่ย มีปุ่มเดียวที่ยังทำงานอยู่เหรอ อ้าว คือยังไงวะเดี๋ยวผมต้องลองกดว่ะผมยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เหมือนอะไรเปิด ห้องน้ำปะ อ้าวไม่ใช่มันจะเสียงอะไรเปิดอะคุณผู้ชมผมได้ยินอยู่นะ หรือประตูคิทเช่นปะ ประตูห้องครัวปะ อ้าว เฮ้ยผมได้ยินจริงนะหรือข้างนอกครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย หรือผมหูฝาดครับไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะแต่ผมได้ยินว่ามันมีอะไรเปิดนะครับ ด้านหลังนี่มันไม่น่ามีประตูไหม น้องลองกดใหม่นะครับ อ้าวมันกดไม่ได้แล้วเนี่ยแสดงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่ผมยังมองไม่เห็น อ๋อ เวนตู้แม่งเลื่อนแล้วเนี่ยอ๋อกุญแจโอเคสวยครับ เก็บไปดิ อ้าว จะบอกนะบักโอเคได้ละเอา ต้องเร่งดีๆหน่อยนะครับ เฮ้ยสวยแล้วกุญแจห้องน้ำมานะครับคุณผู้ชม พูดแบบมีอะไรก็คือกดมั่วได้เลยนะไม่รู้ว่าในห้องน้ำมีอะไร ไปดิ อุ้ย เสียงเหมือนที่ลงมาในโถนะครับผมได้ยินนะเสียงจ่อมๆไม่มีห้องคนขี้อยู่เปล่าวะ เฮ้ย เหมือนจะคานได้ปะ แล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรครับ ดูไม่ออกว่ะคืออะไรวะคุณผู้ชมขี้ปะ แล้วกูปีนอ๋อแล้วเรามุดมาอีกห้องหนึ่ง กลิ่นแม่งแย่มากเลย มันจะขี้หรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย ไม่น่าใช่แล้วกูว่าน่าจะมาผิดห้องอ่ะ เพราะมันคานได้สองฝั่ง สวยครับผม แสดงว่าเมื่อกี้กูคานไปเจอขี้จริงๆเนี่ย และยาวมืด น่าจะกินมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ผมคอไปหมดเลยออกแล้ว กับอ้วกแล้ว กูก็ว่าทำไมอะไรมันหน้าตาแปลกๆว่ะ โอเคครับตอนนี้ได้กุญแจห้องครัวมาแล้วนะครับ เราเข้าไปดู ไม่น่าจะมีคนอยู่แล้วล่ะถ้าสภาพแบบเนี้ย จะมีถ้วยตรงนี้ด้วยมันจะ น่าจะได้ทำอะไรกับมันนะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะเป็นท่อระบาย อันนี้เป็นทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วอันนี้ตู้อะไรวะ เอาชามาวาง เพื่ออะไรต้มมาม่าเหรอ มันหยิบไม่ได้อ่ะ อ๋อมีโน้ตโอเคต้องอ่านโน้ตก่อน อ้าว สรุปภรรยาคุณชื่อเอเวอร์ลินเหรอเนี่ยอ๋อผมน่าจำผิดครับขอโทษครับผู้ชม สรุปภรรยาชื่อเอเวอร์ลินนะ ผมก็ไปจำซาร่าไปจำมาจากไหนวะเนี่ย เธอเขียนเหมือนประมาณว่าจะให้เราทำขนมปังนะครับ กลิ่นขนมปังเนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนเราเนี่ยอยู่บ้านนะครับ ฉันทิ้งทุกอย่างไว้แล้วก็คือ น้ำปะน่าจะน้ำตาลนะครับแล้วก็ยีสต์แล้วก็แป้ง แล้วก็พวกเกลือแล้วก็ที่นวดแป้งแล้วก็มีเตาอบด้วย อบ แล้วก็ทำให้เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเราน่าจะเคยทำ เหมือนโดนัทเอ้ยเรื่องอะไรโดนัทยีสต์กับภรรยาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้พบกับความจริง แล้วก็ฉันเนี่ยกำลังรอคุณอยู่จากเอเวอร์ลินนะครับ เอเวอร์ลินเธอเล่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมพอทำได้อยู่ผมว่าผมทำได้อันเนี้ย แต่อย่างแรกจะต้อง นี่ไงยีสต์อยู่ข้างล่างนะครับเอ้คุณผู้ชมสงสัยนะครับว่ายีสต์มันคืออะไรมันคือเป็นเชื้ออะไรสักอย่างนะครับที่ทำให้ โดนัทเราโตขึ้นนะก็คือโดยปกติแล้วแป้งของโดนัทเนี่ยมันจะ เรียกว่าไงมันจะถ้าเข้าไปตู้อบอ่ะมันจะไม่ฟูนะครับ ตัวเชื้อยีสต์เนี่ยก็จะเหมือนจะเราจะใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ทำให้ ตัวโดนัทเนี่ยหรือว่าแป้งของโดนัทมันโตขึ้นนะครับก็เลยให้มันแบบมันใหญ่ๆอะไรเงี้ย แล้ว เอ้า เหมือนของเราอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย หรือไม่ใช่วะอ๋อไม่เห็นอะไรเลยนะเห็นแค่แบบ ตู้อบโดนัทแล้วก็ยีสต์ข้างล่าง แล้วก็ชาม แล้วตู้เย็นนี่ก็เปิดไม่ได้ด้วย โอเคมีจานตรงนี้ แล้วเราต้องหากุญแจห้องเก็บของก่อนไหมเนี่ย เพราะมันไม่มีส่วนผสมอะไรเลยไหนเอเวอรินเธอบอกว่า ทิ้งส่วนผสมมาให้เราแล้วไงเห็นแต่ชามเนี่ย โม้กูหรอ ข้างนอกไม่น่ามีนะครับ ดูกุญแจมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อเก็บยีสต์มาแล้วเหรอ อ๋อไอ้ก้อนๆนี้คือส่วนผสมโอเคเข้าใจแล้ว นี่ไงอีกอันหนึ่ง ครบยังอ่ะอันนี้คืออะไรวะ นี่น้ำโอเค ครบแล้วไหมสี่อย่าง เรากำลังแบบผสมให้เข้ากันนะครับ สีมันไม่น่าใช่แบบนี้นะ สีมันดูแปลกๆไปนิดนึงนะ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็รอให้มัน สุกเรียบร้อยนะครับ8 7 6นะครับ ต้องระวังอะไรไหมเนี่ย ส่องประตูเลยดิ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แล้วก็จะได้เป็นขนมปังมาเลยนะครับ แล้วก็วางบนจาน โอเค มันจะได้กุญแจวะ เสียงอะไรกิ้งๆวะ อ๋อนี่ไงโอเคเอากุญแจมาอย่างนี้แน่อ๋อมาจากท่องอากาศนะ อันนี้เป็นตัว blower ดูดควันนะครับ อ๋อกูต้องไขกุญแจได้ปะ ช็อตไปเธอเอเวอรีนเธอรออยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โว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 ้ เอาก็ถูกแล้วนี่หว่าแล้วเอเวอรีนคือใครวะ ที่เราพูดว่า ซาร่า นั่นไม่ใช่เธอจริงๆใช่ไหม Remember วะ มันจะมีข่าวอะไรที่มันจะมีอะไรให้เราแบบให้นึกให้ออกอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเอกสารเมื่อกี้นะครับ เป็นนิตยสารรายวันนะครับ เขียนไว้ว่า เป็นสถาบันคนท้องถิ่นนะครับ ถูกจับกุมหลังจากเหตุการณ์สยดสยองนะครับ เป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมนะครับ สามีเนี่ย ได้ไป ฆาตกรรม ภรรยาที่ร้านอาหารนะครับ ศพของซาร่ามิลเลอร์เนี่ยถูกพบในที่เกิดเหตุ สามีของเธอเนี่ยถูกพบอยู่ในที่เกิดเหตุใกล้ๆด้วย โดยเธอไม่ตอบสนองแล้วก็ ตัวของ สามีเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้กล่าวมาว่า คุยกับตัวสามีแล้วนะ แต่ว่าตัวสามีเหมือนจะเป็นมีอาการทางจิตนะครับ ก็เลยยังไม่ทราบ ถึง เหตุจูงใจที่ชัดเจนนะครับว่า เขากระทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโจนาธานก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจิตเวชแบล็กวูดนะครับ อย่างไม่มีกำหนดการ ร้านอาหารที่เป็นที่รักของผู้คนจำนวนมากเนี่ย ก็ ในปัจจุบันตอนนี้ก็คือกลายเป็นที่ทิ้งร้างนะครับ โดยชาวบ้านเนี่ยก็ได้ร่ำลือกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยซาร่าเนี่ยเธอไม่เคยจากไปเลยนะครับ ก็ดูเหมือนจะเป็น ผีที่สิงสถิตอยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้นะครับ และการที่แต่ผมก็ยังงงอยู่ว่าเอเวอร์ลินสรุปแล้วคือใครวะ งงว่ะซาร่าถูกฆ่าตายแล้วเอเวอร์ลินคือใครวะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันท่านผู้ชม แต่ตัวเราดูเหมือนจะออกจากสถาบันจิตเวชมาได้นะครับ อ๋อ เออว่ะ มันมีข่าว2อันนี่ว่า ผมลืมดูเลย เดี๋ยวผมไปดูให้คุณผู้ชมก่อนแล้วกัน ประเด็นคือว่าฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดในวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ ส่วนฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่ร้านอาหารโรสวูดดินเนอร์เนี่ย เป็นศพของซาร่ามิลเลอร์นะครับ ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมโดยโจนาธานมิลเลอร์นะครับ สามีของเธอเอง แล้วหลังจากนั้นโจนาธานก็ถูกพบอยู่ในเหตุการณ์นะครับ สภาพมึนงงแล้วก็แบบไม่ตอบสนองนะครับ ถามอะไรก็ไม่ตอบไม่พูดอะไรเงี้ย อ้าว อันนี้มันก็เป็นข่าวเดียวกันนี่หว่า อ๋อ แต่ว่าเหมือนจะเป็นการขยายความอะไรเงี้ย ใช่ใช่มันคือข่าวเดียวกันครับ แต่อันนี้มันมีเหมือนเป็นเพื่อนบ้าน พูดถึงนิสัยของ โจนาธานมิลเลอร์ให้เราฟังด้วยนะครับ ว่าเขาเป็นคนเงียบๆ แม้ว่าบางครั้งคนจะจำพฤติกรรมที่แปลกประหลาดของเขาได้เมื่อไม่นานมานี้นะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ โอเค มันเป็นข่าวเดียวกัน แต่ว่า เหมือนจะแบบจะขยายความถึงเรื่องของนิสัยของโจนาธานด้วยนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วสำหรับเกม HEARTLESS นะครับผม A Valentine Night to Die For นะครับผม เป็นไงบ้างครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมจะกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเกมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัย โชคชัยวัวครับ